เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม ข้าราชบริพารในพระองค์ พร้อมด้วยจิตอาสาภาครัฐ จิตอาสาภาคเอกชน และจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 โดยกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ให้บริการประชาชน ณ สถานที่จัดกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ เช่น บริการทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังมีโรงครัวพระราชทาน การบริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า และจักรยานยนต์ บริการตัดผมฟรี การแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การฝึกสอนเสริมสร้างอาชีพขั้นพื้นฐาน และกิจกรรมนันทนาการ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมตามวัน เวลา และสถานที่ดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ